สวัสดีครับไฟเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่นเกม สไตล์เวนดีภาพปลอมนะครับ เลยทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นอนเล่นนะครับ โอ้ยนั่งกินปูอิ่มๆ เดินไม่ไหวแล้ว กินน้ำก่อนนะครับ โอ้ยสดชื่น อ่ะ นะครับ นั้นผมตายก็เลยได้สร้างบ้านเลยเสียดายนะครับทุกคน
เอาตายของหมด
ไม่โหล่นคุณแน็ก
โอ้ยเนี่ยสิ
อืมขุดนะครับทุกคน
กดแล้ว
ตอนนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ
จนกว่าจะมีหมาป่ามา
อยากมาถ้าจะเจอเราก็มาเจอที่โรงเรียนหัวเขียวนะครับ ทุกคน ใครอยากเจอมาเจอได้นะครับ
จี ก็
ขอลายเซ็นก็ขอได้นะครับ
โหตัดหินได้ร้อยรอบเลยเหรอ
คนทุกคนติดตามพี่มีสี่คนแล้วนะ เพื่อนพี่ยังมี
ไม่โอ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ มันเป็นเองอะ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ลำบากอะไรมากนะครับ เกมนี้มีบั๊กเยอะด้วย ทุกคนผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ เตือนนะครับ เตือนนะ นี่ผมเตือนนะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ
เต็มละ
หือเอาตรงนี้นะครับโอ้ยเชี่ยโอ้โห หนักน่าดูฮะมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กระโดดนะครับ โอ้โห ไม่ครับ โอ้โห นี่นะครับเราก็รอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนเช้าจะออกไปล่าอาหารด้วยนะครับทุกคน แต่ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ไม่งั้นตาย หมาปงหมาป่าเราก็กลัวนะครับ นั่น ทุกคนสังเกตดีนะครับ จะมีพุ่มไม้กับ ต้นมะพร้าวอยู่มั้งครับ อืม ตอนนี้มองดูที่อาหารนะครับ กินเตรียมไว้ก่อนเลย เราต้องผ่านคืนนี้ไปได้นะเจสัน จัน เราต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ เดี๋ยววันนี้ลมก็ไม่รอดนะจัน จัน ตอนนี้นายทำอะไรอะจัน ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า จินตนาการ ถึงหน้า เธอ ลอยไปไกล มองมันขุดหิน อ้าวเฮ้ย อยู่ตรงหินได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย นี่แหละ ดีไง เนี่ยวันนี้ก็นอนแบบสบายสบาย นั่น คิดไว้ในใจว่าจะเช้า มันก็เช้าเลยนะครับ อันนี้เราก็ถึงประมาณสักเอาสักสิบภาคแล้วกันนะครับ เราล่อไปสามภาคมั้งครับ ขุดนี้เสร็จไปตัดไม้ได้เลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น อุ้ยจ้ะกระโดด วันนี้เช้าสดใส นกกระจอกออกจากรัง นี่ไง วันนี้ก็นกกระจอกออกจากรัง เดี๋ยวปลูกฟักด้วยนะครับทุกคน โตโคตรเร็วเร็วเร็วเลย วันนี้เรามีภารกิจปลูกฟักทองกดรัวๆไว้เลย บ้านไม่แน่ใจว่าจะเสร็จในวันไหน ตอนเช้าตัดไม้นะครับ ผมคิดไว้แล้ว ตอนมืดสร้างบ้านนะ แต่ไม่มืดเกินนะครับ เดี๋ยวล่าอาหารดีกว่า สำรองไว้ก่อนเลย ผมว่าถ้าใช้ธนูมันน่าจะดี ฮัลโหลเพื่อนยาก อ้าว มีพี่หาเรื่องเราแล้ว ทุกคนนะครับ ทุกคนครับผมมีเรื่องจะบอกนะครับ โซล่าชอบผม โซล่า เลิฟครับเกมเมอร์นะครับ นะครับทุกคนนะครับ ดาวน์โหลดดีกว่านะ เก็บไว้เล่น เออ ตัดตัดตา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  ได้ไหมครับทุกคน ต้องได้สิครับ ได้นะครับโอ้ทุกคนครับ เดี๋ยวไปแคสเกมเกมนี้ให้นะครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้พอครับ บ๊ายบายทุกคน